ขอบคุณ24ดวงตาสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายด้วยนะครับ ฝนตกเลยคน ยุงนั่งข้างนอกยุงเยอะฝนตก สบายดีสวัสดีครับชีดวงตาสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ชีวิตดวงตาสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ห้าดวงตาสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ12ดวงตาสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับสีดวงตาสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีครับเจดดวงตาสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บรรยากาศดีทุกคน ฝนตก ตกยังไม่หยุดเลย สามดวงตา สบายดี สวัสดีครับ ຕົກແຮງຂະໜາດຝົນ ຕົກກໍບໍ່ແຮງປານใดฮะ แต่ว่าตกเรื่อยๆ ฝนก็ทุกคน ตกเรื่อยๆ สามดวงตา สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สี่ดวงตา สบายดี สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายด้วยนะครับ
โอ้ย
สบายดี สวัสดีครับ แม่ดวงตา สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนำกันเด้อทุกคน ยุงหลาย ฝนตกเลย